สวัสดีค่ะ พบกับช่องสองคน Gamer ใบข้าวใบบัวนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำเพื่อทุกคนนะคะ ใครอยากรู้ความลับในที่ไหนนะคะ บอกคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
อะไรอีกล่ะคราวเนี้ย
โอเคทุกคนเราจะมา reset คือบ้านอันเนี้ยทุกคนคือบ้านอันเนี้ย บ้านอันนี้คือเราอะ
อาจจบแบบนี้ทั้งนั้นน่ะ
อืม เราใช้เวลาสร้างประมาณ ก็นานอยู่นะทุกคน ไปแกะแพ็คกล่องมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ วันนี้เราจะมา reset กันนะคะ ของทั้งหมด ก็จะ หายไป แต่อันไหนที่เราต้องเก็บไว้เช่นหมวกอันนี้ หรือว่าชุดอะไรที่มันแบบว่าแรร์ๆเราก็จะเก็บเอาไว้นะคะ คือวิธีการเก็บก็คือให้ตุ๊กตาพวกตัวการ์ตูนพวกนี้ใส่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาของแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามา reset พร้อมกันนะคะ ทุกคนเกิดเรื่องใหญ่แล้ว คือเราหาเสื้อสีชมพูไม่เจออ่ะ อืม เสื้อสีชมพูมันก็คือเสื้อที่เราถ่ายมันมีแค่สิบวันใช่ไหมทุกคน ซึ่งมันหาไม่เจอ
บริษัทผมจะตอบแทนคุณอย่างเป็นทางการ
บางทีมันอาจจะอยู่แถวๆนี้นะทุกคน แต่ว่า อาจจะหาไม่เจอ แต่ก็ เอ่อ มันหายไปแล้วก็ ช่างมันเถอะ มันหายไปแล้วอะทุกคน
ตอนนี้ฉันอยู่กับโอยอนจู
งั้น reset เลยแล้วกันนะทุกคน
ทำไมตอนนี้ต้องยาว
สาม สอง เผื่อบางคนยังไม่รู้นะคะ ปุ่ม reset อยู่ตรงนี้นะคะ
ต่อเนื่องนะ การ์ตูนต่อ
กดไป แล้วก็ติ๊กถูก
อ๋อใช่แล้วล่ะต้องเกิดอะไรขึ้นสักอย่าง
กด กด
เหตุการณ์ที่อาจจบได้
ก็กดแล้วนี่ โอเค มัน reset ยังวะ ไม่แน่ใจ ดูสิ
ฮัลโหล
เอ้ย ใช่ไหม
แถวโรงพยาบาล
โอเค ใช่ มีคน reset แล้ว
ไม่เป็นไร
ใครอยากให้เราหาความลับตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ โอเค reset เรียบร้อยแล้ว ใครอยากให้หาความลับในไหนก็บอกมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย